สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้อาหารเช้า ทอดปลา ผัดหมู ข้าวร้อนๆ ไผเข้ามาเบิ่งก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง แคล้วคลาดปลอดภัย เหตุภัยอันตรายต่างๆ เด้อพี่น้อง ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆ ลงก่อนเพื่อนนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ มากินข้าวนำกันพี่น้อง แซ่บๆ ส่ำนี้ก็พอ อาหารตอนเช้า ไม่ต้องกินเยอะ กินแค่นี้พอ เอามาเบิ่ง กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆ เด้อพี่น้อง ไปแล้วครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ